กราบสวัสดีนะเพื่อนๆนักสะสมนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coin Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับทางช่อง Coin Channel นะครับก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญวาระชนิดนี้นะครับซึ่งถ้าท่านใดที่มีนะครับรับรองได้เลยนะครับว่ามีราคาให้นะครับไม่ต้องดูอะไรเป็นพิเศษนะครับขอแค่เป็นวาระนี้ชนิดนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะเรียกว่านำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆ FC นะครับจะได้ทราบข้อมูลแล้วก็ทราบในส่วนของราคากันด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเหรียญวาระนะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 ด้านหน้านะครับก็จะเป็นนะครับพระบรม ฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จนะครับพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผมแล้วก็นับด้านหน้าเนี่ยเห็นนะครับที่ ขอบนอกนะครับของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นชื่อของพระองค์ท่านอย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับจะถูกเรียกว่าเหรียญพระชนมายุครบ 3 รอบนั่นเองนะครับผมโดยเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อเงินผสมกับทองแดงนะครับผมโดยจำนวนการผลิตเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ1 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับโดย เรียกว่าการเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนานนะครับทำให้เหรียญอาจจะมีการหายบ้างชำรุดบ้างนะครับก็จะเหลือไม่ถึงนะครับ1 ล้านเหรียญแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับ ดังนั้นนะครับเนื่องจากมันมีจำนวนการผลิตที่1 ล้านเหรียญนะครับทำให้ผมเรียกว่ามันไม่เยอะนะครับมันไม่เยอะเลย1 ล้านเหรียญ แล้วนะครับมันอาจจะมีการหล่นหายนะครับหรือสูญหายไปตามกาลเวลานะครับณตอนนี้นะอาจจะเหลือไม่ถึง1 ล้านเหรียญ ก็เป็นไปได้นะครับจึงทำให้นะครับเหรียญวาระชนิดนี้นะครับมีราคาเพราะว่านะครับ ดูเพราะว่ากระแสนะครับของวงการนะครับเหรียญก็มีมาเยอะเหมือนกัน นะครับส่วนนะครับด้านหลังนะครับเพื่อนๆ FC นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีข้อความว่า20 บาทนะครับผมโดยเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา20 บาทนั่นเองดูกันให้ดีๆนะครับ เฉพาะวาระนี้นะครับที่เป็นเหรียญนะครับ20 บาทนะครับด้านหลังเนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกับหอกนะครับหรือธงนะครับไขว้กันอยู่นะครับภายใต้ นะครับ พระ จักรีแล้วก็นะครับ พระมหามงกุฎนั่นเองโดยจะมีคำว่ารัฐบาลไทยอยู่ที่ด้านบนของเฟืองขอบนอกโดยราคาเหรียญรับซื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะว่ามีจำนวนการผลิต1 ล้านเหรียญนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นเนี่ยถ้าใครมีเยอะๆนะครับเอามาแบ่งปันให้กับทางช่องเราได้นะครับซึ่งนะครับรับซื้ออยู่ที่ประมาณ300 บาทกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญวาระนะครับชนิดนี้ที่ไม่ต้องดูอะไรเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากมีจำนวนการผลิต เพียง1 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความงามของเหรียญกันด้วยนะครับ ซึ่งใครที่มีเยอะๆนะครับ แล้วอยากแบ่งปันให้กับทางช่องเรานะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับซื้อให้นะครับ ถ้าสภาพเก่าๆหน่อยก็อาจจะไม่ได้ถึงครบ 300 นะครับ แต่ถ้าสภาพสวยๆมาเนี่ย ได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!